ครับสวัสดีครับ วันนี้ช่างยศพามาดูรีโมท บี เอ็ม E สามสี่ นะครับ ของเดิมลูกค้ามีรีโมทอยู่นะครับ แต่ว่ารีโมทเสียกดไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทเดิมโรงงานนะครับ ช่างยศก็ทำการติดตั้งใหม่นะครับ เป็นกุญแจ พับแบบนี้นะครับ จะพับแบบนี้สามารถกดดอกเด้งออกมาแบบนี้นะครับ ไขกุญแจได้นะครับ ไขล็อกนะครับ ไขเปิดนะครับ ไขได้ปกตินะครับ พับเก็บดอกได้ กดรีโมทล็อกได้นะครับ กดรีโมทเปิดได้ แล้วก็ก๊อปชิป อี โม ให้เรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นระบบ Immobilizer นะครับ ถ้ากุญแจที่ไม่ได้มีชิปเนี่ย เวลาไขสตาร์ทมันจะไขไม่ได้นะครับ นะครับ ตอนนี้เราใส่ อี โม เข้าไปแล้วนะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ ดูจากวัดรอบนะครับ วัดรอบตรงนี้นะครับ ขึ้น เดี๋ยวเราลองดับเครื่องนะครับ ดับเครื่องวัดรอบก็จะตกนะครับ ลูกค้าก็จะได้กุญแจสวยๆแบบนี้นะครับ พับเก็บดอกได้แบบนี้นะครับ ในรถ บี เอ็ม E สามสี่ นะครับ ลูกค้าท่านใดใช้ บี เอ็ม E สามสี่ แล้วหาที่ทำรีโมทไม่ได้ก็โทรหาช่างยศได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ครับ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สอง ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สอง นะครับ ช่างยศจัดให้ถึงหน้าบ้านเลยครับ เรียบร้อยครับ